สนับสนุนโดย True ห้าจี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน หนึ่งร้อยแปด ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม Powering the future Empowering the people ไปรษณีย์ไทย ส่งพลังสร้างสัมพันธ์
ปัจจุบันนี้หมอวังดูดวงมากี่ปีแล้วฮะ
วังดูดวงตั้งแต่อายุสิบสี่ตอนนี้ถ้านับการดูดวงก็สามสิบกว่าปี
โอ้โห
ประมาณนั้น เพราะว่าตอนนี้ปีนี้วังก็สี่สิบหก
ทำไมเริ่มตั้งแต่สิบสี่อ่ะคุณคุณมีเซนส์หรือคุณมีอะไรหรือองค์ไหน
เออ เร็วมาก
คืออย่างนี้
มาบอกหรือยังไง
คือบ้านวังเนี่ย คุณพ่อเป็นหมอดู พี่สาวเป็นหมอดู พี่ชายเป็นหมอดู วังเป็นหมอดูคนสุดท้อง
อ๋อ
และเป็นคนสุดท้ายที่ยังดูดวงและเป็นหมอดูอยู่
อ่า
คุณพ่อเสียไปแล้ว พี่ชายเสียไปแล้ว เหลือพี่สาวก็ตอนนี้ดูดวงไม่ได้ละ เส้นเลือดสมองแตกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหลือวังคนเดียว
อืมอืม
แต่บ้านเราเนี่ยดูดวงกันคนละแบบ
ครับ
ไม่มีใครสอนกัน
เออ
อ้าว
แต่วังอาจจะเป็นคนที่คุณพ่อเลี้ยงมาเองกับมือเนี่ย เราก็จะซึมซับคุณพ่อได้เยอะกว่า
อืม
พี่สาวเขาก็ดูด้วยวิชาหนึ่ง พี่ชายเขาก็ดูอีกแบบหนึ่ง
อืม
คุณพ่อก็ดูอีกแบบหนึ่ง
คนละศาสตร์หมดเลยเหรอ
คนละศาสตร์นะ
อ้าวเหรอ
คนละศาสตร์ใช่ อย่างคุณพ่อเนี่ย
อืม
คือในยุคคุณพ่อเนี่ย ก่อนที่คุณพ่อจะเสียเนี่ย ยุคนั้นก็จะเป็นยุคอาชูศรีนินสมมูล
โอ้โห
นานไหม
นานมากนานมาก
นาน แล้วคุณพ่อนะเขาจะมีก๊วนเพื่อนเขาที่เขาเรียนนั่งสมาธิมาด้วยกัน
เออ
อาสมจินธรรมทัศน์กำธรสุวรรณปิยศิริอาท้วมพนงอานินาถช่ำชองยุทธ
อ่าอ่า อืม
พวกเนี้ยมากินมานอนอยู่ที่บ้านบางกอกน้อยมาอะไรเงี้ยประจำเนี่ยคือเราซึมซับแอบสอบมาแบบเนี้ยตลอด
ครับ อืมอืม
อืม
พอช่วงประมาณสักสิบสี่เนี่ยคือหนีออกจากบ้านนะหนีออกจากบ้านเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราเราไม่ได้อยากอยู่ในบ้านแบบนี้ครอบครัวอย่างนี้เรารู้สึกว่า เราเราอยากมีอิสระ ก็เล่ร่อนเล่ร่อนเล่ร่อนทำไงล่ะอายุก็ยังน้อยยังเด็กด้วยเนาะ ก็สิ่งเดียวที่จะหาเงินมากินข้าวได้คือนั่งดูดวง
อ่า
เออไปตามต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็คือสิง
ใจเย็นนะครับคุณครับ
สิงร่างต้นไม้แล้วก็เป็นเสียงออกมา
มันไม่ได้มีเดี๋ยว มันไม่ได้มี
แล้วก็ให้คนมาขูดต้นไม้เล่นแล้วก็บอกเบอร์เลขให้หวย
มันไม่ได้มีตรรกะว่าหมอดูมันต้องอยู่คู่ต้นไม้เว้ย
<laughs> โอเคโอเคอ่ะ
แต่ให้ย้อนไปในยุคคุณพ่ออะ
ฮะ
พอเราพูดถึงคำว่าหมอดูปุ๊บภาพต้นมะขามมันจะขึ้นมาเว้ย
ใช่ใช่
อ้าแถว
ใช่ป่ะถูกว่า ออฟฟิศแรกของผมคือหน้าโรงเรียนเบญจมราชาลัยตรงศาลพระวิษณุนารายณ์นี่ออฟฟิศแรกของผมเลย
อ่า
อ๋อ
ดูดวงสิบเอ็ดบาท
เฮ้ยเขาเขาเลือก
เฮ้ย
location ดีด้วยนะอยู่หน้าพระวิษณุอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย
ที่เลือกตรงนั้นเพราะอะไรรู้ป่ะฮะวังเรียนเบญจมะ
อ่า
อ่าเราก็เลยเรารู้สึกว่าตรงนี้แม่งเป็น
อืม
safe zone เราเว้ยทั้งๆที่มันอันตรายมากเลยกลางคืน
อ่าอ่า เออเออ
แต่เราคิดเอาเองว่าเออมัน
เออ
safe zone แหละ
เออ
ว่าไงลูกเจอหมาด้วยกันโอเค
เออ
เออเดี๋ยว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 
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เขาสนิท
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อเออใช่เขาเจอพี่
กัน
ครั้งละสิบเอ็ดบาท
จิ๊บบ่อย สิบเอ็ดบาท
วันแรกเลยจำได้ไหมมีลูกค้ากี่คน
วันแรกเลยมีลูกค้าจำได้เลยสามคน
เฮ้ยถือว่าโอเค
วันแรกมีสามแต่ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งไม่มีอีกเลย
แต่ก่อน แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจมานั่งดูตรงเนี้ยคือลูกศิษย์คุณพ่อบางคนเนี่ยที่เขายังติดต่อเราได้คือสมัยก่อนเนี่ยเครื่องมือสื่อสารไม่มีอะไรนอกจากโทรศัพท์และโทรศัพท์สาธารณะ
ใช่ใช่
ที่ยังติดต่อกันได้เนี่ยเขาก็ยังให้เราไปดูให้เลย
เอ
อืม
อ่าบางคนเป็นเจ้าของร้านต้นไม้อยู่แถวตลาดเทเวศมั่ง
อ อืมอืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังมีอยู่ค่ะเพราะก็จะรู้ว่าเราเป็นลูกคุณพ่อ แล้วก็ยังยังดูดวงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเครดิตเชื่อถือได้อยู่แล้ว
อ่า
ประมาณนั้น
งั้นงั้นงั้นถามว่าแบบอันนี้เราถามกันตรงๆเลยนะ
ไม่ตอบได้ไหมฮะ
<laughs>
ก็ควรตอบนิดนึง
โอ้ไม่เป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับครับ
เออ ก็เข้าใจยังทำไมถึงสนิทกันเพราะว่านิสัยมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่
เออ ไม่เราเราอยากรู้ไงว่าณวันวันตอนที่อายุสิบสี่
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราเราแม่นถ้าเกิดเต็มร้อยเนี่ย
อืม
เราแม่นสักกี่เปอร์เซ็นต์มันเพิ่งเริ่มเองอะ
ไม่รู้ไม่ได้สนใจไม่ได้ประเมินเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่อาชีพที่เราคิดไว้ว่าเอ้ยวันหนึ่งโตขึ้นจะเป็นหมอดู
เออ อ๋อตอนนั้นมันแค่จำเป็นต้องมีรายได้น่ะ
ถูกแล้วเรารู้สึกว่าการเริ่มต้นดูดวงของเราเนี่ยคือหนึ่งเราไม่ได้มีศาสตร์เพราะเราไม่ได้
อ๋อ
เออ
เรียนดูดวง
เออ
แต่เราใช้เซนส์
เออ อ่า
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเซนส์เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นผู้วิเศษต้องมีนะแต่โดยธรรมชาติมนุษย์เรามีเซนส์ทุกคน
อืมอืม
แต่เราฝึกใช้มันไม่เท่ากันทุกคนมีลางสังหรณ์นะมี
อืม
มันฝึกมันมันฝึกได้เหรอ
เอะใจ ฝึกได้ดิ
เออเออ
มันคนเราทุกคนมันจะมีเอะใจใช่ไหมพี่ก๊อฟเคยมีไหมแบบ
ลูกลูกมีไหมหอนสิลูก
ใช่ใช่มี
เฮ้ยเออเออกูเราอาจจะ
อ่า
ใช่
ไปทำดีกว่าเอ้ยหรือไม่ไปดีกว่าหรืออะไรเงี้ย
เคยมีอยู่ทีหนึ่งจะไปต่างประเทศ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
แล้วเรา ยังแล้วเราก็ไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วไงมันต้องแบบต้องไปต่างประเทศอะแล้วก็มันจะขับรถเว้ยปรากฏว่าประตูประตู
อ๋อ ขับรถไปต่างประเทศเลยฮะ
ไม่ใช่ โอ้ยขับรถไปขึ้น
ขับรถไปขึ้น
อ๋อ
สนาม
เครื่อง
อ๋อขับรถไป
บิน
เออ
ขึ้น
ปรากฏว่าประตู
เรานี่นะมีปัญหากันทุกเรื่องเลยนะวังนะ
เออประตูเหล็กอะประตูเหล็กอะ
อ่า
เลื่อนปิด
ปิดเอง
เรานั่งทับเรานั่งทับเอาเชิญเรื่องนี้ต่อครับผมเรามาที่
ครับเดินครับ
เนี่ยเนี่ย
ไอ้มนุษย์เรามันมีคนจริง
เสียเวลารายการทำไม คุณผู้ชมคอมเมนต์มาด่าเพียบเลยเอกสามวิเมื่อกี้
เขาเขาเขากะเขากะเอาฟุตไม่เยอะเยอะเพราะพี่ก๊อฟนี่แหละ
เออเออ
กว่าจะมาเป็นหมอวังได้ในวันนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสุดเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นกับหมอวังจะเป็นอะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้ไปดูพี่ดาด้ากำลังเครียด กลัวแพ็คของส่งไปต่างประเทศไม่ทัน พี่แจ็คไรเดอร์เลยอาสามาช่วย งานนี้มีอะไรแอบแฝงอีกหรือเปล่า ไปติดตามกันค่ะ กดกริ่งหน้าบ้านกับไปรษณีย์ไทย
อืม สอง
โอ้ยพี่ด้าเครียดอะไรเบอร์นั้นเนี่ยฮะ
ฮะ นี่รู้ว่าฉันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหถ้าคิ้วผูกโบขนาดนี้เขาเรียกว่าเครียดมาก
หรอ
จะเครียดอะไรนักหนาออเดอร์เยอะขนาดนี้
ก็ลูกค้าสั่งของเยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องส่งในประเทศอันนั้นน่ะส่งต่างประเทศนี่วันนี้นัดพี่บุรุษไปรษณีย์มารับด้วยนะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยแพ็ค
เออเออดีมากดีมากดีมาก
จะได้ เฮ้ย ว่าแต่
ฮะ
กองที่จะส่งต่างประเทศเนี่ยเราส่ง
อ๋อ
อี เอ็ม เอส World ใช่ไหม
ใช่สิ
แล้วถ้าเราจะส่งกล้องไปที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเราก็ส่งผ่าน อี เอ็ม เอส World ได้ด้วยใช่ไหม
ก็ใช่สิ
เฮ้ยดีเลยพอดีผมโพสต์ขายกล้องของผมเนี่ยแล้วก็มีคนซื้อเรียบร้อยผมต้องส่งไปอังกฤษพอดี
อืม อ๋อเหรอ
เออจัดเลยเสร็จยัง
เสร็จแล
เออ้มาเลยมาเลยมาเลย
วเรียบร้อย
นี่นี่นี่
อืม
ยังไงเนี่ยฮะ
นับซิกี่กล่องเนี่ยที่ต้องส่งไปต่างประเทศอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่ะ ฉันจำได้ว่าฉันแพ็คของเนี่ยสิบเอ็ดกล่องเกินมากล่องนึงอ่ะมันมันเกินนะ
เออ อะ
มันมันเกินมากล่องนึงอาจารย์อ๋อ
เกินอ่ะ
ทำไมเกินตอนแรกนับสิบเอ็ดแต่พอเธอมาแล้วมันเกินอ่ะ ฮะยังไง
กล้องที่จะส่งไปที่อังกฤษเห็นส่ง อี เอ็ม เอส World เหมือนกับพวกเนี้ยก็เลยเอามาฝากพี่ด้ารวบทีเดียว
หืมเนียนเลยนะ
เออ
เนียนตลอดเลยฝากนะฝากได้แต่เงินนะฝากมาด้วยจ้า
โอ้ยอย่ามาเค็มอะไรนักหนาเลยได้ไหมอะฮะ
เนียนตลอด อ่ะไม่ได้สิก็ทิปฝากให้ฉันดูแลกิจการฉันก็ต้อง ละเอียดละเอียดมากเลย
อย่าละเอียดเยอะเลยเพราะว่าถ้าคิดเงินปลายปีแล้วกำไรมันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมมาเนียนเงินเขาไปเยอะ
อืมตลอดเลยนะเดี๋ยวฉันจะฟ้องทิป
ค่าส่งนิดเดียวไม่แพงโอ้โห
ตลอดนี้ทำมากี่ครั้งแล้วเนี่ยกี่ครั้งแล้ว
พอแล้ว
ทิปเคยรู้หรือเปล่าเนี่ยฉันต้องฟ้องซะหน่อยเอาเร็วขนลงไปเลยเร็วๆไปรษณีย์มาแล้ว
บนเลยนักหนาเดี๋ยวเอาช่วยลงไปแพง โอ้ ย